เทคบอลชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่เกิดขึ้นก่อนที่ซีเกมจะเริ่มขึ้นนะครับนักกีฬาไทยก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะครับประเภทหญิงเดี่ยวครับจุฑาทิพย์กันทธงครับแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ คว้าชัยชนะ สาม เกมรวดแบบไม่เสียเซตนะครับรอบ สิบหก คนสุดท้ายชนะลาร่าโกเมสบุลล่าจากโคลอมเบียครับ สองต่อศูนย์ เซต สิบสองต่อแปด สิบสองต่อห้า นะครับรอบก่อนรองชนะเลิศเอาชนะแองเจลีนาอาตานาโซวาจากบัลแกเรีย สองต่อศูนย์ เซตแล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับเอาชนะแอนนาอิซักจากฮังการี สองต่อศูนย์ เซตครับเข้ารอบชิงชนะเลิศไปป้องกันแชมป์นะครับเจอกับคิงกาบาราบาซีจากโรมาเนียประเภทชายคู่นะครับแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือสรศักดิ์เทาสิริกับจิรติจันเลียงนะครับระเบิดฟอร์มแกร่งครับคว้าชัยชนะ สาม เกมรวดรอบ สิบหก คู่สุดท้ายครับเอาชนะเลบานอน สองต่อศูนย์ เซตนะครับ สิบสองหก สิบสองหก รอบก่อนรองชนะเลิศชนะโรมาเนีย สิบสองต่อสอง สิบสองต่อสี่ แล้วก็รอบรองชนะเลิศชนะบราซิล สองต่อศูนย์ เซตครับ สิบสองต่อสาม สิบสองต่อเจ็ด ครับเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับบ็อกดานมาโรเจวิชกับนิโคล่ามิโตรจากเซอร์เบียนะครับ ส่วนประเภทคู่หญิงครับ จุฑาทิพย์กันทธงกับสุภาวดีวงคำจันทร์นะครับก็เป็นดีกรีแชมป์โลกสองสมัยหลังสุดนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศชนะสโลวาเกีย สองต่อศูนย์ เซตครับ สิบสองต่อสอง สิบสองต่อสอง รอบรองนะครับชนะบราซิล สองต่อศูนย์ เซต สิบสองต่อสาม สิบสองต่อเก้า นะครับเข้ารอบชิงเจอกับคู่แข่งจากฮังการีนะครับเพตราเพชีกับนอราวิเซก ขณะที่เดี่ยวชายนะครับเราไม่ได้เข้าชิงนะครับนี่ก็เป็นประเภทเดียวที่เราไม่ได้เป็นแชมป์โลกเก่านะครับประเภทเดี่ยวชายเนี่ยอุเทนกู้เขียวนะครับได้เหรียญทองแดงแพ้นิโคล่ามิโตรรองแชมป์โลกจากเซอร์เบียในรอบรองชนะเลิศศูนย์ต่อสองเซตนะครับ ส่วนคู่ผสมค่ำนี้นะครับภัคพงษ์เดชเจริญกับสุภาวดีวงคำจันทร์ครับแชมป์โลกสองสมัยหลังสุดนะครับจะลงแข่งรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับเจอกับนักกีฬาจากฝรั่งเศสแล้วก็แมตช์สองเจอกับฮังการีนะครับก็เดี๋ยวติดตามลุ้นให้กำลังใจทีมเทคบอลของไทยนะครับในการคว้าแชมป์โลกมาครองนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจครับก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับเพราะว่าซีเกมเองเราก็จัดบรรจุเป็นครั้งแรกซึ่งก็นับนับเหรียญในตารางเหรียญนะครับส่วนกีฬาสาธิตในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยไม่ได้มีการนับเหรียญรวมนะครับ
ครับเทคบอลนี่ก็ต้องบอกว่าไทยก้าวมาได้ไกลมากๆ แต่ก่อนนี่ยุโรปตะวันออกเก่งนะครับฮังการี เซอร์เบียอะไรพวกนี้นะครับคือดีมากๆโรมาเนียอะไรพวกนี้
ครับ
แต่พอเจอลูกฟาดของ <laughs> นักกีฬาไทยเข้าไปที่มีพื้นเซปักตะกร้อเนี่ยนะฮะมันทำให้ชาติอื่นๆเนี่ยอยากจะเรียนรู้แล้วก็ฝึกวิธีป้องกันด้วยนะ แต่ว่าป้องกันยากครับผมบอกเลยนะเทคบอล
ครับ ก็จริงๆจริงๆถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ยเทคบอลของไทยก็ครองแชมป์โลกอยู่ถึงสี่รายการนะครับ
ครับ
ขาดแค่ชายเดี่ยว
อืม
นะชายเดี่ยวที่เราไม่ได้แชมป์โลกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสี่รายการโอกาสจะป้องกันแชมป์ก็อยู่ในเส้นทางทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เหลือคู่ผสมซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้เข้าชิงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ